สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันในรถ Chevrolet Cruze นะครับ รุ่น 1.8 LTZ นะครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องของการ ตั้งค่านะครับ เสียงสูงกลางต่ำนะครับของรถยนต์ Chevrolet Cruze กันนะครับ เบื้องต้นเรามาเปิด อุปกรณ์ เครื่องเสียงของเราก่อนนะครับผมขออนุญาตเข้าอยู่ในโหมดของ AUX นะครับผมจะได้เห็นกันง่ายๆนะแล้วก็มาดูเรื่องของการตั้งค่านะครับผมเรามาเลือกตรงปุ่มมุมบนขวานะครับที่เขียนคำว่า tone นะครับ TONE ตรงนี้ นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผม นะฮะหน้าจอก็จะขึ้นเป็น AUX tone setting นะครับเนื่องจากรถยนต์ Chevrolet Cruze นั้นของการเซตค่าโทนนั้นจะแยกเซตเป็นอย่างๆนะครับเช่น โทนของ AUX โทน ของวิทยุโทนของ CD หรือโทนของUSB นะครับผมแยกกันหมดเพราะฉะนั้นเราต้องเซตของทุกอย่างนะครับผมไม่ใช่ว่าเซตทีเดียวแล้วใช้ได้ทุกทั้งหมดนะครับเราต้องเซตแยกนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาเลื่อนตรง ปุ่มนะครับเลื่อนตรงวงแหวนที่ตรงเมนูก็จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับว่า จะเป็นการเซตค่าอะไรบ้างนะครับผม วิธีการก็คือ เรากด นะครับที่เมนูทีหนึ่งแล้วก็เราก็หมุนว่าเราจะให้ค่ามันสูงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็เบื้องต้นตรงนี้เองผมก็จะใช้ค่า สูงกลางต่ำก็คือจะเป็น 11 ลบ 11 นะครับตรงกลางแล้วก็เบสก็คือ 11 นะครับเลื่อนลงมาเป็น Equalizer เป็นแบบไหนนะครับเลือกได้นะครับตรงนี้เราสามารถเลือกพิเศษได้นอกจากการที่เราปรับแล้วนะครับเราก็จะมี เป็น Pop เป็น Rock เป็น Country นะครับผม เป็นการพูดคุยเป็นคลาสสิกนะครับผมนี่ก็เป็นโหมด Equalizer ที่ รถมีมาให้แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบใจหรือเราไม่พอใจนะครับผม เราก็สามารถ มา ปรับตรงโทนเองได้นะครับ ต่อไปตรงนี้ก็คือเป็นการเซตค่าเสียงนะครับให้เสียงออกทางด้านซ้ายขวาหน้าหรือหลังมากนะครับผม นะครับนะฮะนี่คือหน้าหลัง นะครับจะให้เสียงอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว balance ซ้ายขวานะครับเลือกว่าจะให้เสียงออกทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวามากกว่ากัน นะครับผม ก็ ตรงนี้ก็คือเป็นวิธีการเซต รับโทนเมื่อเซตเสร็จแล้วกด back กลับมาก็อยู่ในหน้านั้นนะครับ นะนี่ก็เป็นวิธีการเซตง่ายๆของรถยนต์ Chevrolet Cruze นะครับในเรื่องของโทนนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับผมว่ารถยนต์ Chevrolet Cruze จะต้องมีการเซตโทนทุก Channel ของเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววิทยุเอง CD AUX หรือ USB นะครับผมจะต้องเซตเองทั้งหมดนะฮะเพราะว่าแต่ละตัวจะถูกแยกกันนะครับนี่คือระบบของรถยนต์ Chevrolet Cruze ครับผม นะฮะก็วันนี้ก็ขอจบในการแนะนำแต่เพียงเท่านี้ครับผม